น่าสน
อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่บันเทิงบ้านเรากับพี่โอค่ะ
ค่ะ
ครับ
เริ่มกันที่ข่าวดีก่อนเลย ยินดีด้วยกับคุณแมนการิน แล้วก็คุณเกลเวทกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้ทั้งคู่นะคะก็ได้จัดพิธีแต่งงานตามประเพณีไทยนะคะเรียบร้อยแล้วที่เรือนหอนะคะย่านพระรามห้าค่ะโดยช่วงเช้าเก้าโมงนะคะก็ได้ตักบาตรพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะจากนั้นก็เป็นพิธีขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นพิธีสู่ขอตามประเพณีไทยนะคะส่วนตอนเช้าค่ะก็สวมแหวนมั่นทั้งคู่ก็ได้เนรมิตสวนหย่อมของบ้านตัวเองเนี่ยนะคะให้กลายเป็นบรรยากาศสวนแบบอังกฤษค่ะแล้วก็มั่นกันในสวนโดยมีผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนของตัวเองเนี่ยนะคะมาเป็นสักขีพยานค่ะสินสอดทองมั่นทั้งคู่ขอไม่เปิดเผยบอกได้เพียงว่าสมน้ำสมเนื้อนะคะแล้วผู้ใหญ่ท่านก็เห็นถึงความรักก็เลยยกลูกสาวให้นะคะเพราะว่าคบกันมาตั้งสิบปีแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วเจ้าสาวเนี่ยก็อยากเอ่อ เรียกสินสอดเป็นแหวนเพชรบอกได้เลยมูลค่าเอ่อ
อืม
ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เพราะว่าคุณแมนเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยเหมาะสมกับคุณเกลแต่คุณเกลก็บอกว่าชอบแต่จำนวนนี้เพราะว่ามันเล็กดีได้ใส่ไปตลอดเวลาเลยนะคะไม่อยากจะแบบ
อ๋อ โอ้โฮ เขาดูเลขมาด้วย
ใช่ไม่อยากจะใหญ่มากเดี๋ยวเวลาใส่อะไรเงี้ยต้องมานั่งพลิกอันตราย
อืม
ค่ะ
ฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งคู่ค่ะ
จริงๆแล้วแหวนเนี่ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากใส่เม็ดที่ใหญ่มากเพราะว่าต่อให้เขาใส่เลือกเม็ดที่ใหญ่สำหรับหนูหนูก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีก็เก็บเอาไว้หนูก็รู้สึกว่าหนูขอเขาแค่เล็กๆแล้วให้หนูใส่ติดมือตลอดไปแล้วก็ขอแค่เขาอยู่ข้างๆหนูตลอดไปก็พอค่ะ
เอ่อ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่ดีสำหรับเขาด้วยครับ แล้วก็อย่างนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยเคยพาไปดูกันนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดใหญ่เม็ดอะไรเงี้ย เขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเกิดจะซื้อเม็ดใหญ่เอาเงินมาให้เกลดีกว่า เก็บไปเที่ยวหรือแบบเอาไว้แบบในอนาคตดีกว่า เขาบอกเขาอยากจะใส่ทุกวัน เพราะบางทีใส่เม็ดใหญ่เนี่ยมันอันตราย
ก็สิบปีที่ผ่านมาเราก็เจออะไรกันมาเยอะ
ดูของสอง
ครับชอบ
โตเมาส์กันเรื่องเลขเลขที่แมนให้
ศูนย์จุดห้าหนึ่ง
ศูนย์จุดห้าหนึ่ง
อ่าใช
กะรัตนี้ใช่ไหมคะก็ยินดี
่
เออ
ด้วยกับทั้งสองท่านน่ารักทั้งคู่นะคะ
น่ารักอ่ะจริง
ใช่
พิธีแต่งงานก็เรียบง่ายค่ะอืม
คู่นี้น่ารักจริงๆแต่ว่าพิธีฉลองมงคลสมรสเนี่ยทั้งคู่บอกว่าเดี๋ยวรอดูรอดูเลขจากแมนก่อน <laughs> นะคะเอา
ว่าจะเป็นวันไหนดีนะคะ
แต่ว่าเออเขาจะไปฮันนีมูนกันที่ออสเตรเลีย
อ่า
ครับ
อืมทั้งคู่
ยินดีด้วย
ดีครับ
ก็น่ารักลูกก็รออีกแป๊บหนึ่งทำงานใน
นะคะ
น่ารัก
ค่ะ
วงการก่อน
ครับ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วนะคะ